สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Action Major อีกเช่นเคยนะครับผมและสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็มาต่อยอดกันเลยนะครับ กับซีรีส์คนขายวิวภาคที่ 12 นะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะไปย้อนรำลึกกับสถานที่อีกสถานที่หนึ่งนะครับ ซึ่งเคยโด่งดังในอดีตนะครับ และก็เป็นแลนด์มาร์คเบอร์หนึ่งของอำเภอฝางอีกด้วยนะฮะนั่นก็คือจุดชมวิวดอยป่าคานะครับ การเวลาผ่านไปนะฮะทุกคนก็เริ่มลืมเลือนนะฮะเนื่องจากสถานการณ์โควิดบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่นะครับทำให้สถานที่แห่งนี้ถูก ลืมนะฮะลืมจากนักท่องเที่ยวหลาย ๆ ท่านไปเลยนะครับ วันนี้ก็ผมก็อยากกลับมาถ่ายที่ดอยป่าคาอีกครั้งนะครับ เพื่อเป็นการรำลึกนึกถึง สถานที่ท่องเที่ยวหรือแลนด์มาร์คเบอร์หนึ่งจุดชมวิวเบอร์หนึ่งของอำเภอฝางกันนะครับ ผมเป็นไงบ้างครับวิวด้านหลังโอ้ยสุดยอดดีจริงๆนะเนี่ย โอ้โห ลำธาร ดูเป็นธรรมชาติมากเลยลำธารน่ะ เนาะ อยู่ที่นี่ดีมากเลยนะฮะ เนี่ยเป็นทางขึ้นไป จุดชมวิวดอยป่าคานะฮะอำเภอฝาง โอ้ อยู่นี่เห็น อะไรอ่ะพระธาตุแล้วครับท่านผู้ชมพุทธอุทยานดอยป่าคา อุ้ยไม่ได้มานานเกือบปีแล้วเนาะ
ด้านบนนู่นค่ะ
โน่นเลยครับ พุทธอุทยานดอยป่าคาพระธาตุขาวๆครับผม
เจอละ
โอ้สถานที่ที่เคยงดงามในอดีตวันนี้ก็มาทบทวนความหลังอีกครั้งหนึ่ง ที่ดอยป่าคานะครับ ทางขึ้นค่อนข้างชันนิดหนึ่งนะ <laughs> แล้วจะพาไปกราบนมัสการ พระธาตุดอยป่าคานะครับ ตรงนี้แล้วก็จะพาไปที่จุดชมวิวดอยป่าคาที่เคยงดงามในอดีตซึ่งเป็นแลนด์มาร์คอันดับหนึ่งของอำเภอฝางด้วยนะครับ รถเปิ่นมีเกียร์รถเฮามีเกียร์นะ อุบะ สวยยังเลย <laughs> ยิ่งใกล้ยิ่งสวยนะโอ้นั่นป่าคาอะไรที่พักดอยป่าคาบ้างนะ โฮมสเตย์หรือเปล่าเนาะ โอ้ยโฮมสเตย์ยังมีอยู่เนาะ ดอยป่าคาก็เป็นสถานที่ที่โอ้ยเคยมียูทูบเบอร์ ดังๆมาถ่ายคลิปเยอะแยะมากมายเลยเนาะ โอ้นี่แหละเนาะหมู่บ้านเปิ่น โอ้ขึ้นมาตรงนี้สวยจังเลย นี่สตรอเบอรี่ล่ะสิ เนาะ นี่ครับดอยป่าคายังคงความสวยงามไว้เหมือนเดิม โอ้นี่เป็น ไร่สตรอเบอรี่ไปแล้วนะครับเนี่ย ช่วงหน้าหนาวนี่เท่ดีขนาดเลยเนาะ
ใช่แล้ว
โอ้โห
เราสตอก่อนแล้ว
ไร่สตรอเบอรี่หมดละ เอา พามาที่ อันนี้ก่อน พุทธอุทยานก่อน
แล้ว เลี้ยวขวา
สำหรับใครที่จะมาดอยป่าคานะครับ แนะนำให้ตั้ง GPS มาที่ พุทธอุทยานดอยป่าคานะครับหรือไม่ก็ ตั้งพิกัดมาที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอาโอยาม่านะครับ ถึงจะมาถูกนะ คือมันมีครั้งหนึ่งนะฮะที่เคยปักหมุดไว้ใน GPS แต่ว่าถูกลบออกไปแล้วนะฮะ หาไม่เจอแน่นอนถ้า พิมพ์ว่าดอยป่าคามันจะพาไปที่อำเภอแม่อายเลย <laughs> โอ้บรรยากาศตรงนี้
สวย
มองไปข้างล่างเนาะสวยเลยเนาะ
สวย
พามากราบนมัสการที่ พุทธอุทยานก่อนครับ สวยอะ ดูไปด้านล่างสวยเลยเนาะ คนขายวิวภาคที่12ครับโอ้ยมองไม่แค่เห็น โอ้นี่ยังอยู่ฮะเนี่ย
บ้านปลา
บ้านป่าคาโฮมสเตย์
แบบแคมปิ้ง
โอ้ ว้าวว้าวว้าว โอ้ที่เราอยู่ด้านล่างเห็นขึ้นมา โอ้โห นี่ครับ พุทธอุทยานดอยป่าคา โอ้โห มองจากตรงนี้ลงไป วิวดีมากเลยครับ ดอยป่าคา ดอยป่าคา หมู่บ้านดอยป่าคา เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ไว้ชมทะเลหมอก ในฤดูหนาวเนาะ ตรงนี้ก็คือป่าคาโฮมสเตย์เป็นที่พักครับ สำหรับตรงนั้นก็เป็นเส้นทางที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ โน่นเลยอะข้างล่าง เมืองฝางโน่นเลยเมืองฝางอำเภอฝางทั้งอำเภอ นี่ก็เป็น หมู่บ้านดอยป่าคาครับ สำหรับนักท่องเที่ยวสายแคมปิ้ง ตอนนี้มาจอดรถอยู่ที่ พุทธอุทยานดอยป่าคานะครับ มาชมวิว พามาชมวิวดอยป่าคา ดอยป่าคาวันนี้ยังน่าเที่ยวเหมือนเดิมครับ โอ้ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เคยโด่งดังในอดีต สมัยก่อนมียูทูบเบอร์ดังๆนะ โอ้หลายๆช่องเลยมา ถ่าย คลิปมาถ่ายอะไรเนี่ยลงเนี่ย นี่บรรยากาศปัจจุบันนะฮะ นี่ป่ะสาวน้อยป่ะ พาท่านผู้ชมไปกราบพระธาตุก่อน ที่ พุทธอุทยานดอยป่าคานะครับเนี่ย โอ้ ตรงนี้มีชื่อว่าอะไรโครงการพุทธอุทยานนะครับ เนี่ยก็คือพระธาตุเนี่ยขาวๆเนี่ยเราอยู่ข้างล่างมองขึ้นมาเนี่ยโอ้โห ชัดเจนเลย ตรงนี้ก็มีพระพุทธรูปอยู่นะฮะใครจะเข้าไปกราบไหว้ก็ได้ กราบพระธาตุตรงนี้เสร็จก็จะพาไป แลนด์มาร์กเลยแลนด์มาร์กสำคัญ นั่นก็คือจุดชมวิวดอยป่าคานะครับ ตรงนี้ยังไม่ใช่นะ ตรงนี้เป็นพุทธอุทยานเฉยๆนะครับ ใครที่มาเที่ยวดอยป่าคาก็อย่าลืมแวะมาที่พุทธอุทยานดอยป่าคาด้วยนะครับ โอ้ ยิ่งสูงยิ่งสวยครับวิว โอ้ สงบร่มเย็นแท้ นี่อากาศดีไหมหนู <laughs> สุดยอดเลย โอ้นะครับ พุทธอุทยานดอยป่าคา เป็นเจดีย์ขาวๆสูงๆเลย ขึ้นมาอยู่บนนี้เรา มองลงไปโอ้โห วิวดี ดีดี บรรยากาศที่คิดถึงนะฮะ ท่านใดที่เคยมาเที่ยวดอยป่าคานะ ไม่ว่าจะมาจากต่างจังหวัดมาจากกรุงเทพอะไรก็แล้วแต่ อยากให้ดูบรรยากาศณวันนี้นะครับ บรรยากาศของวันที่ 10 พฤศจิกายน 2566 นะฮะ ดอยป่าคาที่ท่านเคยมาเที่ยวนะ ที่ท่านเคยมากางเต็นท์เที่ยวนะ ที่เห็นตรงนี้ก็เป็นหมู่บ้านดอยป่าคานะฮะ เนี่ยมีเส้นทางขึ้นเนี่ย ทางลูกรังขึ้นไปตรงนั้น ขับรถผ่านหมู่บ้านไปขึ้นไปตรงนั้นก็จะเป็นจุดชมวิวดอยป่าคานะฮะ อ่ะจากตรงนี้ก็ไปเดินทางไงดู พาท่านผู้ชมไปดู จุดชมวิวดอยป่าคากันหน่อยสำหรับที่พักยังมีเหมือนเดิมนะครับสำหรับที่พักป่าคาโฮมสเตย์เนาะ สำหรับใครที่จะมานะครับแนะนำให้ตั้งพิกัด GPS มาที่ พุทธอุทยานดอยป่าคาหรือโรงเรียน อะไรอะโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอาโอยาม่านะครับ จะพามาถูกนะฮะ GPS จะพามาถูกถ้าท่านไปตั้งพิกัดไว้ว่าดอยป่าคามันพาไปอำเภอแม่อายนะครับผิดนะครับ ว่าไงดำ
วิ่งมาต้อนรับ
ว่าไง ว่าไง เอ
ว่าไง ขาว
เอเลยเอเลยเอเลย ตัวดำนี้เอาก่อนเปิดเลยเอาตัวขาวเอาก็
กินแล้ว
เออ <laughs> ได้ทุกตัวได้ทุกตัวไม่ต้องแย่ง เออครับนี่
พอละ พอ งับเลย
พุทธอุทยานดอยป่าคานะฮะ ตรงนี้โอ้โห ยังไม่ไปถึงไหนเลยแค่ตรงนี้ก็วิวสวยขนาดละ เออ ไปแอลที่จุดชมวิวอ่ะเด้อ ไปด้วยกันก็ หมาน้อย ไปด้วยกันไหม เออ เอาไปดูจุดชมวิว ดอยป่าคาดีกว่าครับ โอ้โห มือเดียวจับมือถือนี่ โอ้ ขับรถลำบาก โอ้ที่นี่วิวดีขนาดเลยอุ้ย
โอ้ย ไม้
มาให้ <laughs> เบรกก็ดีเบรก
น้ำตาลตัว
โอ้บรรยากาศดีครับท่านผู้ชมบรรยากาศดีมากเลยแถวนี้ โอ้โหเด็กๆ มีเด็กๆด้วย ทำไรจ้าเด็กๆ <laughs> ดอยป่าคาโอ้โห ต้องเลยนี่ไปกันเนาะ ไปทางไหนอะ ขวามือเนาะ เอเดเอเดเอเด ดอยป่าคาโอ้โหวิวสวยครับเนี่ย เป็นหมู่บ้านชนเผ่าลาหูนะครับ วิวดีแล้วเนาะแถวนี้เนาะ มาถูกทางแน่นะ <laughs> มาถูกทางแน่นะ ถูกแน่นอนเลยใช่ไหม โอ้นี่ครับ มันขึ้นตรงนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
เป็นทางคอนกรีตอย่างดีแล้วตอนนี้
ท่านไป
<laughs> วันนั้นไปยังไม่ใช่คอนกรีตเลย โอ้ยเนี่ย รถมอไซค์ ซ้อนสองยังขึ้นได้แล้วเนี่ย โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยเนี่ย เขาทำทางอย่างดีเลยเนี่ยครับเนี่ย ใช่ทางนี้ไหมว่า
ไปแล้ว
ไม่ได้มานานครับแล้วมันถูกลบออกจากGoogle Map ด้วยอะครับ เดี๋ยวขึ้นพอไหว
ไป แอนโย
วิวดีแท้ว่ะ โอ้โห โอ้โห <laughs> นี่เป็นสนามเนาะ
สนามฟุตบอลค่ะ
เป็นสนามฟุตบอลไปแล้วเนาะ
แม่น
โอ้ยวิวมันดีตรงเนี้ย ฮึบ ใช่ไหมวะ ใช่ไหมวะ ใช่ไหมตรงนี้
อืม
โอ้ นั่นไง
นั่นแล้ว
<laughs>
เจอละ
วิวดีดี โอ้โห แลนด์มาร์คที่คิดถึงตายแล้ว
มา
จับให้หน่อยเด้อ โอ้โห สวยงามเนาะหนูเนาะ
ใช่แล้ว ไปเลยไปทางไหนก็ไปได้
แต่ทางขึ้นมันค่อนข้างโหดไปกันเนี่ย
สองทาง ไปทางไหนก็ไป
อ้าว เย้ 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 เย้เย้ โอ้ ถึงแล้ว โอ้โห ยอด
อ๋อ เจ้า
<laughs>
วิว360องศาเลย
งามแล้วเนาะ
ใช่แล้ว
ถึงแล้ว ถึงแล้ว เป็นจะไงหนู วิว สวยงามแล้วเนาะ โอ้ มาถึงแล้วครับนี่ โอ้ ตรงนี้ ยังไม่มีการสร้างใหม่เนาะ ตรงนี้แหละเนาะที่เคยเขียนป้ายไว้นะ
นั่นละ
ที่เขาบอกว่าวิว 360 องศาก็คือจะหันหน้าไปทางไหนก็เห็นแต่วิวครับเนี่ย
มันถึงได้ชื่อว่า360
วิวโคตรสวยเลย เนี่ย ขึ้นมาตรงนี้ก็ โอ้ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย อยู่ตรงนั้นยังเห็นนะพุทธอุทยานอยู่เลยพระเจดีย์อ่ะ เนาะ
อืม
เอออยู่ไม่ไกลกันเลยครับเนี่ย โอ้เนี่ยครับดอยป่าคา วันนี้ก็ ซบเซาจังเลย ไม่ค่อยมีคนมากางเต็นท์แล้วเนาะ อันนี้ขอฝากเตือนนิดนึงนะนักท่องเที่ยวนะที่มานะ มาทำ เขาเรียกว่าอะไร ทำความสกปรกให้สถานที่ท่องเที่ยวบ้านเขาอะ ไม่ค่อยมี ใครเก็บเลยครับเนี่ยมากินขนมแล้วโอ้โห ทิ้งเศษขยะ โอ้เนี่ยครับเนี่ย สวยสวยสวย เป็นไงหนู อยู่ดีไหม
ดีกินขนมด้วย
เออ โอ้นี่แหละครับ จุดชมวิวดอยป่าคานะฮะที่เคยงดงามในอดีตเนาะ วันนี้
สวยงามมาก
ก็ยังงดงามเหมือนเดิมนะครับงดงามแบบธรรมชาติบรรจงให้นะครับแต่ ฝากเตือนนักท่องเที่ยวนะที่ขึ้นมาเที่ยวนะครับ ฝากเตือนนิดหนึ่งเรื่องของขยะนะฮะ โอ้ ช่วยกันดูแลความสะอาดนิดหนึ่งนะครับผมมาเห็นวันนี้เรา รับไม่ได้กับขยะที่ ท่านมาเที่ยวท่านเอาขนมมากินแล้วมาทิ้งอ่ะ อยากให้ช่วยกันรักษาความสะอาดนิดนึงนะฮะเพราะว่าธรรมชาติก็ยังคงสวยงามของธรรมชาติอยู่นะครับผม และทั้งหมดนี้ก็คือคลิปคนขายวิวภาคที่ 12 ของช่อง Action Major ในวันนี้ครับผมสำหรับคลิปหน้าช่อง Action Major จะพาท่านผู้ชมไปชมวิวที่ไหนนั้นก็โปรดติดตามรับชมคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ